สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับสดแต่เช้ามาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้หัวข้อวันนี้มีชื่อหัวข้อว่า ใครสำคัญที่สุด ในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่หกอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต อีกครั้งนะครับเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต วันนี้มีคำถามชวนคิดนะครับว่า วันนี้เราทำตัวเป็นคนแบบไหน เรามีคนอยู่ประเภทสามประเภทหลักๆก็คือว่าหนึ่งคนที่อยู่ฝ่ายวิญญาณ สองคนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง สามก็คือคนอยู่ตรงกลางก็อยู่ฝ่ายวิญญาณด้วยแต่ไม่ค่อยเติบโตเราเรียกว่าเป็นทารกในพระคริสต์ อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อหนึ่งบอกว่า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่อาจพูดกับท่านเหมือนพูดกับคนที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ต้องพูดเหมือน พวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เหมือนกับพวกที่เป็นทารกในพระคริสต์ น่าเสียใจนะครับ พวกหนึ่งไม่ได้เชื่อในพระเจ้า พวกหนึ่งเชื่อในพระเจ้าและเติบโตแต่มีพวกหนึ่งเชื่อในพระเจ้าแล้วไม่ค่อยเติบโตเป็นเหมือนทารก อาจารย์เปาโลเลยถามและก็ผมก็ขอถามด้วยว่า ช่วยตรวจดูว่าเราเป็นคนแบบไหนถามว่าวันนี้คุณกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณแบบไหน มันมีอาหารแบบว่าเป็นฝ่าย น้ำนมจิตวิญญาณหรือว่าเป็นอาหารแข็งฝ่ายวิญญาณ อาจารย์เปาโลพูดกับ ชาวเมืองโครินธ์บอกว่า วันนี้ข้าพเจ้าเลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนมไม่ใช่ด้วยอาหารแข็งแม้ถ้าใครพูดกับผมอย่างนี้นะครับว่าเขาเลี้ยงผมด้วยอาหารแข็งไม่ได้หมายความว่าผมเป็นทารกอยู่ผมต้องกินน้ำนม น่าอายนะครับ ถ้าวันนี้เราทั้งหลายเชื่อพระเจ้ามานานแล้วนะครับนับเดือนปีก็ได้ครับ เรามาหลายปีแล้วจะเป็นทารกอยู่หรือเปล่าต้องกินแต่น้ำนมคือต้องคำสอนง่ายๆห้ามห้ามห้ามแรงนะห้ามห้ามทำให้เจ็บนะแต่ขอกินน้ำนมเฉยๆแสดงว่าเรายังเป็นทารกในพระคริสต์ผมว่าคำถามนี้ เตือนให้ผมและพี่น้องทุกคนต้องคิดนะครับว่าเอ๊ะตกลงว่าทุกวันนี้เรากินอาหารแข็งหรือกินอาหารของทารกในฝ่ายจิตวิญญาณ นี่มีคำถามว่าเอาละถ้าหากว่าเรากินอาหารแข็งคืออาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่สำหรับคนเติบโตไปได้คำถามว่า ทำไม เราถึงกินอาหารแข็งฝ่ายจิตวิญญาณไม่ได้ เป็นเพราะหนึ่ง คุณยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังหรือเปล่าเปาโลบอกว่ารู้เลยว่าเนื้อหนังไม่เนื้อหนังเอาละเปาโลว่าถ้าคุณยังอิจฉากันอยู่ ยังขัดเคืองใจกันอยู่แสดงว่าคุณอยู่ฝ่ายเนื้อหนังอ้าว หายสงสัยเลยนะครับว่าตกลงว่าเราเป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังหรือเปล่าถ้าเราเป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังก็คือว่าเรายังอิจฉาริษยากันอยู่เรายังขัดเคืองใจและต่อสู้กันอยู่ หรือคำถามว่าเอาละ อยากรู้ว่าคุณกินอาหารแข็งไม่ได้เพราะอะไรลองดูว่า คุณเป็นเหมือนคนทั่วไปไหมเปาโลว่าเพราะว่าคุณยังประพฤติอย่างคนทั่วไปทำอะไรครับคนทั่วไปคือชอบเปรียบเทียบกัน ชอบเปรียบเทียบเราคนนั้นคนนี้หรือชอบเป็นแบ่งพวกแบ่งคณะหรือเพราะว่า เราทั้งหลายยังคงยึดมั่นตัวเองเหมือนเดิมไม่ให้พระเยซูคริสต์เจ้าที่เราช่วยเราเติบโต เปาโลบอกว่า เปาโลพูดไปในหนังสือนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สามเนี่ยตั้งแต่ข้อสองบอกว่า เพราะพวกท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะท่านยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน พวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ เพราะเมื่อคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเปาโล อีกคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของอปอลโล ท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนคนทั่วไปไม่ใช่หรือ นะครับพี่ลองเช็คดูนะครับว่าเราเป็นเหมือนคนทั่วไปไหม ที่มีความอิจฉากันริษยากันขัดเคืองใจกันนะเป็นฝักเป็นฝ่ายกันและไปเปรียบเทียบกันอย่างนี้หรือเปล่า คำถามว่า วันนี้พี่น้องครับคุณให้เกียรติทุกคนที่ทำงานตามที่พระเจ้ากำหนดไว้หรือเปล่า อาจารย์เปาโลพูดในบทที่สามข้อห้าของหนึ่งโครินธ์บอกว่าอปอลโลคือใครเปาโลคือใคร คือผู้ปฏิบัติซึ่งได้สอนพวกท่านให้เชื่อ ตามงานที่องค์พระเจ้าทรงกำหนดให้แต่ละคน พี่น้องครับ ใครจะกำหนดมาให้เป็นตับก็เป็นตับ กำหนดให้เป็นปอดก็เป็นปอดกำหนดกำหนดให้เป็นขนตาก็เป็นขนตา กำหนดให้กลายเป็นนะครับฟันก็เป็นฟัน เป็นเส้นโลหิตก็เส้นโลหิตทุกคนเนี่ยถูกกำหนดมาไม่เหมือนกัน เราควรจะให้เกียรติกันและกันโดยไม่คนที่อยู่ในฐานะที่ดูแลปกครองเราเป็นผู้นำเราควรจะให้เกียรติเขาตามที่พระเจ้ากำหนดไว้นะครับแต่ไม่ใช่เกียรติให้ตามที่มนุษย์คนนั้นกำหนดนะครับแต่เป็นพระเจ้ากำหนดไว้ ผู้นำจะมาเรียกร้องคนอื่นให้ทำตามเขาทุกอย่างโดยที่พระเจ้าไม่ได้สั่งไม่ได้บอกไม่ได้แต่ถ้าหากว่า พระเจ้าสั่งให้เราติดตามเชื่อฟังผู้นำในกรอบที่เขาได้ทำตามที่พระกำหนดให้เขาจงเชื่อฟังเขาให้เกียรติเขานะครับสำคัญมากและให้เกียรติกันและกันด้วยเราต้องพึ่งพึ่งพากันและกัน คำถามว่าวันนี้พี่น้องครับ คุณยอมรับหรือไม่ครับว่าทุกคนเนี่ย มีบทบาทในการรับใช้ที่แตกต่างกัน แต่กันนั้นพวกเราก็เป็นพวกเดียวกัน เราอาจถูกกำหนดให้อยู่คนละโบสถ์กันแต่แล้วก็เป็นพวกเดียวกันอยู่คนละองค์กรกันเป็นพวกเดียวกันและมีเจ้าของเดียวกันก็คือพระเจ้า อาจารย์เปาโลบอกว่า ไม่ว่าใครจะมีบทบาทอะไรดูสำคัญในสายตาของเรา เช่นเปาโลก็สำคัญอปอลโลก็สำคัญเปาโลปลูกอปอลโลรดน้ำสำคัญหมดเลยแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าคุณยอมรับเลยครับว่าในท่ามกลางคนที่สำคัญพระเจ้าสำคัญที่สุดเลย พระเจ้า ผู้ทำให้เติบโตสำคัญที่สุดเปาโลพูดพูดไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อหกถึงแปดบอกว่า ข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงทำให้เติบโตนั่นต่างหากที่สำคัญ คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำก็เป็นพวกเดียวกัน เมื่อใดที่เราเริ่ม เป็นคนละพวกกับบางโบสถ์คนละพวกกับบางกลุ่มบางพวกเป็นคนละพวกกับบางบางคณะที่แตกต่างจากเราเรากำลังเป็นฝ่ายเนื้อหนังและกำลังเป็นฝ่ายโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับคุณเชื่อหรือไม่ครับตอนนี้ว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนทำงานเพื่อพระเจ้า และเราที่ทำงานเพื่อพระเจ้า จะรับบำเหน็จ หรือรางวัลด้วย หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่แปดข้อเก้าบอกว่า ทุกคน ก็จะได้บำเหน็จตามงานของตน เพราะว่าเราร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้า ถ้าพี่น้องมีบทบาทที่พระกำหนดไว้ทำตามนั้นท่านได้รางวัลครับ และถ้าหากว่าท่านมีบทบาทมีของประทานมีความสามารถและท่านใช้ความสามารถของท่านทำงานร่วมกับคนอื่นๆที่พระเจ้ากำหนดไว้ด้วยโอ้อันนี้ บำเหน็จยิ่งมามากเลยครับ ด้วยเหตุนี้พี่น้องครับคำถามสุดท้ายก็คือว่า คุณพร้อมหรือไม่ครับ ที่จะทำงานตามที่พระเจ้ากำหนดบทบาทและหน้าที่ให้ คุณยอมรับไหมครับว่าคุณเนี่ยเป็นไร่นะฮะเป็นไร่นาของพระเจ้า ที่พระเจ้าจะปลูกอะไรลงไปแล้วต้องให้มันเกิดผล คุณยอมรับไหมครับว่าคุณเป็นตึกของพระเจ้าที่พระเจ้าสามารถจะใช้ นะเป็นกองบัญชาการของพระเจ้าเป็นที่ที่พระเจ้าใช้เพื่อทำงานของพระเจ้า ถ้าหากว่าพี่น้องตระหนักนะครับว่าเราเป็นทั้งไร่นาของพระเจ้าเป็นตึกของพระเจ้าเราจงทำหน้าที่นั้นให้ดี สิ่งที่ขอฝากสุดท้ายก็คือว่า พี่น้องอาจจะคิดว่าพี่น้องไม่ได้สำคัญอะไรเลย แต่ นั่นอาจจะไม่จริงครับ เราสำคัญครับ หรือเราอาจจะคิดว่าเราสำคัญมาก อันนี้อาจจะสำคัญผิดก็ได้นะครับเราอาจจะสำคัญครับแต่ไม่ได้สำคัญมาก หรือเราอาจจะสำคัญมากแต่ไม่ตลอดไปนะครับอาจจะช่วงนี้สำคัญมากอย่าลืมตัวไปเพราะช่วงสำคัญมากของเราจะหมดไป คนอื่นสำคัญมากจะมาแทนที่ ขอให้ทั้งหลายอย่ารับใช้ด้วยการคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าทุกๆคน จงให้เกียรติทุกๆคนว่าสำคัญนะครับให้เรารับใช้ด้วยทำตามบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้ากำหนดไว้และให้เราร่วมกันรับใช้ในงานที่เกินกว่าคนเดียวจะทำได้ ถ้าเป็นเช่นนี้นะครับ เราจะพบว่าเราทุกคน ล้วนสมควรจะรับคำสรรเสริญจากพระเจ้า มนุษย์จะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สำคัญแต่ขอให้พระเจ้าให้เกียรติเรายกย่องเราเพราะว่าเราได้รับสิทธิพิเศษเป็นทีมเดียวกับพระเจ้าร่วมกับคนอื่นๆงั้นขอทั้งหลายทุกคนนะครับทั้งหลายตระหนักว่าเราสำคัญเขาก็สำคัญและพวกเราสำคัญขนาดไหนก็ไม่เท่ากับพระเจ้าที่สำคัญงั้นให้เราให้เกียรติพระเจ้าและเกียรติกันและกันนะครับสวัสดีครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขออวยพร